โครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว โครงการสนับสนุนบริหารข้าวในอัตราไร่ละห้าร้อยบาท วอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือชาวนาอย่างเร่งด่วน เสียงจากพี่น้องชาวนาทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน วอนให้ทางรัฐบาลจ่ายเงินให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะตอนนี้ชาวนาลำบากมาก และจะต้องให้ชาวนาควรทำอย่างไร พร้อมทั้งทางรัฐบาลจ่ายเงินให้เกษตรกรทำให้เกษตรกรงง ประกันรายได้เกษตรกรปีนี้ ตรวจสอบแล้วพบว่าสถานะการโอนแล้วแต่ดันไม่มีเงินเข้าวอนนายกรัฐมนตรีตรวจสอบสถานชาวนาแจ้งปัญหาให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบทราบ แต่คำตอบที่ได้คือให้รอรอและรอเท่านั้น วอนจากพี่น้องชาวนาให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ รับรู้ว่าประกันรายได้เกษตรกรปีนี้กำลังมีปัญหารายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสาน วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวรวมถึงค่าบริหารจัดการข้าวในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ ซึ่งมีการโอนไปแล้ว และบางโครงการโอนเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับงวดที่หนึ่งในส่วนของอัตราไร่ละห้าร้อยบาท แต่ก็ยังคงมีบางสาขาบางธนาคารธกสนะคะ ยังคงโอนให้กับพี่น้องสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ทีนี้ปัญหาที่พบคือมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งและส่วนมากนะคะ ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน เมื่อมีการแจ้งปัญหาต่างๆไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ คำตอบที่ได้กลับคือต้องรอให้เกษตรกรรอก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ Esan Zap ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประสานงานติดต่อให้เป็นกระบอกเสียงของพี่น้องชาวนานะคะ ในการแจ้งปัญหาที่พบ และก็ให้พี่น้องสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ เรามาดูนะคะว่าวันนี้พี่น้องกลุ่มไหนบ้างที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ส่งรายชื่อของเกษตรกรที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไปให้ยังทางธนาคารธกส ซึ่งทางธนาคารธกสได้รับรายชื่อต่างๆก็จะทำการโอนเงินให้กับเกษตรกร อาจจะมีนะคะที่มีปัญหาเรื่องเกษตรกรบัญชีไม่เคลื่อนไหว เกษตรกรเสียชีวิตบ้าง ตรงนี้ทางธนาคารติดต่อไปยังเกษตรกรแล้ว แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าไม่เจอปัญหาใดๆเลย แต่กลับไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอหรือว่าทางธนาคารธกส กลับได้รับคำตอบว่าให้รอไปก่อน ซึ่งเพื่อนบ้านหลายท่านก็ได้รับเงินตรงนี้ไปแล้ว เกิดความร้อนใจ อยากจะส่งเสียงและความรู้สึกถึงการเดือดร้อนไปให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะ ประกันรายได้เกษตรกรปีนี้กำลังมีปัญหาอย่างมาก ชาวนาเดือดร้อนกระทบทั้งโควิด กระทบทั้งการไม่ได้เงิน ความเป็นอยู่ลำบากมากวันนี้นะคะ กลุ่มเกษตรกรส่วนมากที่ยังคงไม่ได้รับเงินจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวสองชนิดขึ้นไปนะคะ คุณผู้ชม ตั้งแต่แรกเลยยังไม่กะยังไม่มีการโอนเงินจากทางธนาคารธกส ถึงแม้บางพื้นที่จะมีการโอนข้าวสองชนิดไปแล้วแต่ส่วนมากเกษตรกรยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเลยค่ะสำหรับเกษตรกรปลูกข้าวสองชนิดรอตั้งแต่งวดแรกนะคะจนณปัจจุบันในส่วนของงวดที่เจ็ดแล้วยังไม่มีความคืบหน้าวันนี้ Esan Zap อยากร่วมแสดงความคิดเห็นและก็เกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้รับเงินก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องเพื่อเป็นอีกหนึ่งสื่อที่ทำให้ทางรัฐบาลได้รับรู้ว่ายังมีเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับเงินและมีความเดือดร้อนและส่งเสียงจากชาวนาเนี่ยไปยังรัฐบาลให้เข้ามาช่วยเหลือและก็โอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างเร่งด่วนค่ะสำหรับโครงการประกันรายได้ Esan Zap เคยทำคลิปในส่วนของขั้นตอนดำเนินการของทางรัฐบาลว่าโครงการประกันรายได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าจะเป็นโครงการคู่ขนานในส่วนของค่าบริหารจัดการข้าวในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทซึ่งเป็นงบประมาณวงเงินที่สูงพอสมควรในการจ่ายเงินชาวนาและเศรษฐกิจในโควิดช่วงนี้นะคะก็ได้รับการกระทบราคาข้าวก็ไม่เป็นราคาด้วยแล้วทีนี้การจ่ายเงินชดเชยของทางรัฐบาลจึงให้มีค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับเนี่ยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการอนุมัติวงเงินต่างๆต้องมีลำดับขั้นตอนแต่เกษตรกรข้องใจไม่ได้รับการโอนเงินกับพี่น้องที่ปลูกข้าวอย่างเดียวและพี่น้องที่ปลูกข้าวสองชนิดทุกคนมีความเดือดร้อนเหมือนกันหมดดังนั้นจึงอยากให้ทางรัฐบาลวิงวอนให้เข้ามาช่วยเหลือชาวนาตรงนี้ด่วนบางคนอยู่รอระหว่างการดำเนินการแล้วยังไม่ได้รับเงินนะคะหรือแม้กระทั่งเกษตรกรบางกลุ่มนะคะที่เกษตรกรกลุ่มนี้งงมากเลยในส่วนของประกันรายได้เกษตรกรปีนี้ตรวจสอบพบว่าสถานะมีการโอนเงินเรียบร้อยแล้วแต่ดันไม่มีเงินเข้าบัญชีดังนั้นเกิดอะไรขึ้นกับโครงการประกันรายได้วอนให้วอนให้ทางรัฐมนตรีเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะฝากประชาสัมพันธ์ไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยได้รับทราบว่าโครงการประกันรายได้ทั้งข้าวทั้งยางทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมร่วมแสดงความคิดเห็นอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและออกมาชี้แจงว่าด้วยเหตุอะไรกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวสองชนิดทำไมถึงยังไม่ได้รับเงินแค่นี้ชาวนาก็อุ่นใจแล้วค่ะเอาละค่ะถือว่าเป็นการแชร์ความรู้สึกของเกษตรกรที่ส่งเสียงไปยังรัฐมนตรีให้รับทราบนะคะแล้วก็ให้พี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นได้ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ